ซื้อหุ้นแบบไม่มีปันผลการทบต้นทบดอกจะออกมาในรูปแบบของราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพราะถ้าไม่ขายก็ยังเป็นกำไรทิพย์ จะได้กำไรจากส่วนต่างของ Capital Gain การที่อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายบอกว่าได้กำไร 10%ต่อปีทบต้นทบดอก
ครับ
นั่นคือราคาหุ้น
กำไรทิพย์
เพิ่มขึ้น 10%ต่อปีถูกไหมคะ เช่นปีแรกหุ้น100ได้กำไร 10%ปีต่อไปราคาหุ้นกลายเป็น110ทบต้นทบดอก เข้าใจถูกไหมคะ
เข้าใจถูกต้อง 100% แต่ขอแก้คำว่ากำไรทิพย์นิดนึง <coughs> กำไรทิพย์เนี่ยนะมันแปลว่าไม่ขาย ก็เลยเป็นกำไรทิพย์อยู่ แต่พี่ถามต่อถ้าเราอยากให้พอร์ตเราอ่ะมันทบต้นใช่ไหมพี่ถามว่าถ้าเราขายหุ้นมาแล้วเราไม่ซื้อหุ้นต่อเนี่ยก็คือกำไรจริงๆถูกต้องไหม
อืม
แต่ถ้าเราเก็บเงินสดเอาไว้อ่ะมันไม่ทบต้นต่อไปอ่ะแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะจริงว่า
อืม
ในทางกลับกันเราขายหุ้นได้กำไรไปแล้ว แล้วเรากลับไปซื้อหุ้นอีก แล้วมันไม่ได้กำไรทิพย์หรอ มันก็กำไรทิพย์เหมือนกันเพราะเงินอยู่ในหุ้นไงนึกออกไหม
อืม
ดังนั้นพี่ว่ามัน <coughs> คำศัพท์มันอาจจะแปลกๆนิดนึงอ่ะคือกำไรทิพย์มันเป็นคำศัพท์ที่ดูเหมือน ไม่ขายแล้วก็ยังไม่กำไรจริงๆหรอกแต่ว่าพี่มองว่ามันผิดปกติตรงที่ว่าอ้าวแล้วถ้าเรากำไรขายออกมาแล้วกำไรเรียบร้อยแล้วคำถามเราจะเก็บเงินสดไว้เหรอเพื่อให้กำไรอยู่กับเรา เงินก็ไม่ทบต้นต่อสิถูกต้องไหม งั้นสุดท้ายเราก็ต้องเอาเงินที่เราขายมาแล้วเนี่ยไปซื้อหุ้นต่ออยู่ดีพอเงินอยู่ในหุ้นก็เหมือนเดิมก็มันก็กำไรทิพย์เหมือนกันละสิถ้างั้นน่ะจริงปะ
อืม
นั่น key point ก็คือพี่ว่าหัวใจอะเบิร์ตเราพยายามหาหุ้นที่มันจะเติบโตอะให้กับเราไปอีก5ปี10ปีอะให้มันทบต้นไปเรื่อยๆยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ
อืม
CPO เนี่ย <coughs> กำไรทิพย์ไหมอาจารย์นิเวศอะ ก็กำไรทิพย์นะ อาจารย์นิเวศซื้อ
อืม
CPO บาทเดียวเบิร์ตบาทเดียวบาทเดียวตอนนี้40กว่าบาทก็40กว่าเท่ากำไรทิพย์ไหม
อืม
ก็ใช่กำไรทิพย์แต่เราอยากได้กำไรทิพย์อย่างแกไหมอ่ะ40เท่าอ่ะ
อืม
แต่ปันผลไม่ทิพย์ไงเบิร์ต ปันผลไม่ทิพย์ไงเพราะปันผลเนี่ยได้
อืม
2% เองนะ 3% เองนะต่อปีอ่ะแต่จากเงินพันล้านอ่ะ
อืม
พันล้าน 3% ได้เท่าไหร่อ่ะก็30ล้านต่อปีซึ่งในปีแรกที่แกซื้อหุ้นเนี่ยไอ
อืม
CPO เนี่ยปันผลมันได้แค่แบบไม่กี่ตังค์อ่ะหลักหมื่นหลักแสนบาทอ่ะ แต่ตอนนี้ได้ปีละ30ล้าน40ล้านอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ทิปไง
อืม
เนี่ยหลังจากที่เรานะได้หุ้นเติบโตขึ้นไปอ่ะจากที่เราบอกว่ากำไรทิปนะแต่ปันผลที่เขาจ่ายออกมามันไม่ทิปนะ เชื่อว่ามันจับต้องได้นะนี่คือของจริงนะจริงปะ
เออ อืม
ครับแต่พูดตรงนะต่อให้เป็นกำไรทิปพี่ก็อยากทิปแบบอาจารย์นิเวศนะ
<laughs> เออเออ
<laughs> ทิปก็เอา
เออ
ครับ
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวเอามาทยอยตอบหรือใครก็ถามเข้ามาเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวมาทยอยตอบให้ก็ใครที่สนใจอยากเรียนคอร์สหุ้นมือใหม่เวเทิร์นโปรนะครับก็ดูในลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะหรือคอร์ส Super Dividend นะครับคอร์สเน้นสร้างพอร์ตหุ้นปันผลนะก็ลองดูรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ประภาสนะครับแล้วก็ขอบคุณมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ